สวัสดีครับ เราจะมาแนะนำวิธีการ เชื่อมต่อนะครับซิมการ์ด High Speed แท้นะครับ แอล ที อี ของ softbank นะครับ เบื้องต้นนะครับทำการใส่ซิมการ์ดครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ หลังจากใส่ซิมการ์ดเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะครับ ให้มาตรวจสอบตัวเครื่องก่อนนะครับ วิธีการตรวจสอบตัวเครื่องนะครับ เบื้องต้นเข้ามาที่การตั้งค่าครับ เข้ามาที่ทั่วไปครับ จากนั้นเลื่อนลงมาครับ ถ้าตัวเครื่องของท่านนะครับ มีคำว่าโปรไฟล์อยู่นะครับ ถ้าตัวเครื่องของท่านมีคำว่าโปรไฟล์อยู่นะครับ ให้เอาออกครับสำหรับท่าน ที่ไม่มีเมนูนี้นะครับ สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยครับ โอเคครับ เอาออกครับ โปรไฟล์ออก โอเคครับ หลังจากเอาออกเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำการตรวจสอบสองเมนูต่อไปนะครับ เมนูที่หนึ่งคือคำว่า cellular ครับ ให้เข้าไปที่เมนู cellular ครับ ดูว่า ตัวเครื่องทำการเปิดข้อมูล cellular อยู่นะครับ จากนั้นมาดูว่าเปิด Data Roaming อยู่นะครับ สี่จี เลือกเป็นข้อมูลเท่านั้นนะครับ ต่อไปครับ มาดูเมนูต่อไปคือคำว่า ผู้ให้บริการครับ เมนูผู้ให้บริการนะครับสำหรับเครื่อง iPhone X ขึ้นไปนะครับ จะอยู่เมนูเดียวกับคำว่า Cellular นะครับ จะอยู่เมนูเดียวกันนี้นะครับ เข้าคำว่าเมนูผู้ให้บริการครับ ต้องเปิดเป็นคำว่าอัตโนมัติเปิดอยู่นะครับอย่างตามนี้นะครับ เปิดอยู่ โอเค หลังจากตรวจไฟไฟล์ตัวโปรไฟล์เรียบร้อยนะครับ ตรวจตัวเมนู cellular เรียบร้อย ผู้ให้บริการเรียบร้อยนะครับ จากนั้นทำการเข้าแอป Safari ครับ เฉพาะแอป Safari เท่านั้นนะครับ ทำการพิมพ์แอปตัวเว็บไซต์ครับ เอ พี เอ็น ครับ dot เอ อี อาร์ โอ ครับ B I L E ครับ com ครับ ตามภาพนี้นะครับ กดไปครับ หลังจากเข้าเว็บไซต์นี้แล้วนะครับ ให้กด Search นะครับ มันจะมีปุ่ม Search อยู่นะครับ กด เอส โอ ครับ หลังจากกด เอส โอ แล้วนะครับ จะขึ้นคำว่า softbank นะครับ มันจะมีอยู่สองตัวนะครับ บางทีภาพจะไม่เหมือนตามนี้นะครับ แต่เราสังเกตง่ายๆ จะเขียนอยู่ครับ softbank สี่จี เห็นไหมครับ จะมีเขียนว่า softbank สี่จี ตามนี้นะครับ กดดาวน์โหลดปุ่มนี้เลยครับ ปุ่มนี้นะครับ กดดาวน์โหลด กดอนุญาตครับ กดติดตั้งครับ ติดตั้งครับ ติดตั้งครับ หลังเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นครับ โอเค หลังจากกดทุกอย่างเรียบร้อยนะครับทำการติดตั้งแล้ว มาทำการปิด Wi-Fi ครับ ปิด Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวสัญญาณนะครับ จะขึ้นเป็น สี่จี นะครับ สำหรับบางท่านนะครับ จะไม่ได้ขึ้น สี่จี เลยทันทีนะครับ อาจจะต้องรอทำการลงทะเบียนก่อนนะครับ ประมาณ หกถึงสิบสอง ชั่วโมงครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ จากนั้นเรามาทำการเข้าอินเทอร์เน็ตครับ เพื่อตรวจสอบนะครับ เข้า YouTube ผมตรวจสอบง่ายๆก็คือเข้า YouTube ก็ได้ครับ โอเค โอเคครับ สำหรับท่านที่ใช้นะครับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวซิมการ์ดนะครับ สามสิบกิก ห้าสิบกิกนะครับ เอ่อ ถ้าใช้แบบ High Speed สามกิก สามสิบ และ ห้าสิบ หมดแล้วนะครับ ทางเราจะมีตัว เน็ตความเร็วปกติแถมให้นะครับ เน็ตจะกลับมาเป็น High Speed นะครับ ทุกวันที่หนึ่งครับ เน็ตจะรีเซ็ตทุกวันที่หนึ่งนะครับ จะกลับมาทุกวันที่หนึ่งครับ ส่วนสำหรับท่านที่ต้องการเปลี่ยนเครื่องนะครับ เปลี่ยนเครื่องทุกครั้งนะครับ จะต้องทำการตั้งค่าใหม่ทุกครั้งครับ การตั้งค่าอยู่ที่ตัวเครื่องครับ ไม่ได้อยู่ที่ซิมการ์ดนะครับ จะเห็นได้ว่าอินเทอร์เน็ตจะเป็น High Speed นะครับ ของเราจะจำหน่ายเฉพาะตัว High Speed แท้นะครับ การตั้งค่าไม่ได้บ่งบอกถึงว่าเครื่องเป็น High ไอตัวซิมการ์ดเป็น High Speed หรือไม่นะครับ High Speed อยู่ที่ตัวซิมการ์ดนะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับ สินค้าคุณภาพสำหรับคนไทยในญี่ปุ่นต้อง Hello Japan เท่านั้นครับ สวัสดีครับ